ร้อยดวงใจสานสายใยรัก เชิดชูคุณครูจำเนตร พรหมวังขวา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพร้าว ประวัติการศึกษา ประถมศึกษาชั้นปีที่ 4 โรงเรียนบ้านถ่อน ประถมศึกษาชั้นปีที่ 6 โรงเรียนนันทบุรีวิทยา มัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนศรีสวัสดิ์วิทยาคาร ประกาศนียบัตรวิชาการศึกษา วิทยาลัยครูอุตรดิตถ์ ศึกษาศาสตรบัณฑิต มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
คู่สมรส นางติ๋ม พรหมวังขวา มีบุตรสองคน
นายกฤษดา พรหมวังขวา สำเร็จการศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพขั้นสูง ปัจจุบันทำงานอิสระ
นายณัฐพล พรหมวังขวา สำเร็จการศึกษาปริญญาตรี ปัจจุบันทำงาน บริษัทเทเลคอมเอเชีย กรุงเทพ ประวัติการทำงาน ปีพ.ศ. 2515 ทำหน้าที่ครูโรงเรียนบ้านกง ปีพ.ศ. 2520 ทำหน้าที่ครูโรงเรียนบ้านน้ำไคร้ ปีพ.ศ. 2529 ทำหน้าที่ครูใหญ่โรงเรียนบ้านนาฟา ปีพ.ศ. 2532 ทำหน้าที่ครูใหญ่โรงเรียนบ้านกง ปีพ.ศ. 2540 ทำหน้าที่ อาจารย์ใหญ่โรงเรียนบ้านพร้าว ปัจจุบันทำหน้าที่ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพร้าว
ผลงานเกียรติยศปีพ.ศ. 2530 ผู้บริหารดีเด่นสำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดน่าน ปีพ.ศ. 2538 ดำรงตำแหน่งประธานกลุ่มยมจอมพระ ได้รับรางวัลกลุ่มดีเด่นสำนักงานประถมศึกษาจังหวัดน่าน ปีพ.ศ.
2539 รางวัลโรงเรียนสภาพแวดล้อมดีเด่นของกลุ่มยมจอมพระ สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอท่าวังผา
เครื่องราชอิสริยาภรณ์ จัตุรถาภรณ์มงกุฎไทย
จัตุรถาภรณ์ช้างเผือก
ตติตาภรณ์มงกุฎไทย
ตติตาภรณ์ช้างเผือก
เหรียญจักรพรรดิมาลา
ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก
ได้ร่วมมือกับคณะครู คณะกรรมการจัดการศึกษา และผู้ปกครอง นักเรียน ชุมชน พัฒนาการศึกษาของโรงเรียนบ้านพร้าว ให้เจริญก้าวหน้า อาทิเช่น จัดกิจกรรมโครงการพระราชดำริแบบเศรษฐกิจพอเพียง จัดสร้างถนนคอนกรีตรอบๆบริเวณโรงเรียน สร้างโรงเรือนเพาะชำ โรงรับประทานอาหาร โรงเก็บรถจักรยาน และสาธารณูปโภคต่างๆภายในโรงเรียน
ด้วยรักและผูกพันคณะครูโรงเรียนบ้านพร้าว